คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง 620 ล้านบาท แก้ปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละออง ปี 2568 และรับทราบแผนแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 รายกระทรวง
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบกลางภายใต้มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปี 2568 วงเงิน 620 ล้านบาทตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเสนอโดยได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเสนอแผนการจัดการฝุ่น PM 2.5 เช่นกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ผู้ว่าราชการทุกจังหวัดทั่วประเทศออกประกาศห้ามเผาและร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการเตรียมรับมือกับการดับไฟป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่จัดจ้างบุคลากรเข้ามาดูแลไฟป่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมาตรการตัดสิทธิการรับเงินเยียวยาจากรัฐกับเกษตรกรที่เผาพื้นที่การเกษตรกระทรวงคมนาคมมีมาตรการขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์ฟรีกระทรวงอุตสาหกรรมขอความร่วมมือโรงงานและสมาคมชาวไร่อ้อยไม่ให้รับอ้อยที่มาจากการเผา
ส่วนของกระทรวงเกษตรค่ะ ก็ไม่ให้มีการเผาในทุกพื้นที่การเกษตรค่ะ โดยถ้าพบเจอก็จะมีการทำเรื่องของการตัดการสนับสนุนเงินเยียวยาจากรัฐบาลนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ปีนี้นะคะ จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 69 ค่ะ นอกจากนี้ก็มีการใช้ปฏิบัติการฝนหลวงนะคะ ในการลดฝุ่นละอองในอากาศค่ะ ส่วนกระทรวงคมนาคมเองนะคะ นอกจากที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามีเรื่องมาตรการให้ขึ้น BTS รถไฟฟ้าต่างๆฟรีนะคะ เพื่อเป็นการลดฝุ่นค่ะ ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะคะเร่งขอความร่วมมือโรงงานค่ะ แล้วก็สมาคมชาวไร่อ้อยด้วยนะคะ ที่จะไม่ให้รับอ้อยที่มาจากการเผาเกิน 25% ต่อวันนะคะ เรื่องนี้ทางกระทรวงอุตเองก็เน้นย้ำมากนะคะ แล้วก็ปฏิบัติการอย่างจริงจังก็ได้ผลเป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็มีมาตรการทำให้ใบอ้อยนะคะ ที่แทนที่จะเอาไปเผาก็ทำให้ตัวของใบอ้อยเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นนะคะ เพื่อนำไปขายแก่โรงงานที่ใช้ผลิตพลังงานค่ะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรค่ะ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าหน่วยงานในสังกัดตรวจสอบทุกพื้นที่รับผิดชอบอย่างใกล้ชิดหากพบเห็นการเผาขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีพร้อมกำชับให้ดำเนินการตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัดเพื่อเร่งลดจำนวนจุดความร้อนหรือฮอตสปอตให้เหลือน้อยที่สุดโดยเฉพาะในพื้นที่ที่พบจุดความร้อนสะสมสูงสุดและเตรียมมาตรการรับมือกับแนวโน้มสถานการณ์ฝุ่นละอองช่วง7วันข้างหน้าจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์อย่างเข้มข้นผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน